ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Stumble Guys นะฮะ จะเป็นเกมแนวผ่านด่านนะฮะ ผ่านไปเรื่อยๆนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผม อ่านตรงหน้า Play Store ที่มันเขียนไว้ข้างล่างว่าเป็นเกมแนวผ่านด่านนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มเกมเนี่ย ตรงนี้นะฮะมันจะมีแจกตัวฟรีอยู่นะฮะ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะ กดรับ ไม่เชิงว่ากดรับนะฮะ กดสุ่มดีกว่าฮะ นะฮะ อันนี้คือผมสุ่มไปแล้วนะครับ วันหนึ่งจะสุ่มได้แค่4ครั้งนะครับ ก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะฮะ เพราะว่าเราอาจจะได้ตัวดีก็ได้นะฮะ อย่างตัวละครที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะฮะ อันนี้ผมสุ่มมาได้นะฮะ ก็เป็นตัวที่ไม่ได้สวยเลิศเลออะไรขนาดนั้น แต่ก็โอเคมันไม่ได้แย่มากนะฮะ ตรงนี้เราสามารถแต่งได้นะ พวก skin ตัวละคร พวกกัน เวลาเราวิ่งจะมีเอฟเฟกต์ที่เท้านะฮะ แล้วก็มีท่าเต้นนะครับ นะ แล้วก็มีหน้า emo นะฮะ แล้วก็สีผิวนะครับ ส่วนนี้เป็น ใส่หมวก เป็นตัวไม่ใช่ใส่หมวก <laughs> เป็นตัวละคร skin ที่เราต้องใช้นะฮะ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะจะเป็นยังไงครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะรอจอยเข้าห้องนะครับ ก็ประมาณ 32 คนนะครับ สุ่มด่านด้วยนะ ตอนนี้ผมไม่เคยเล่นนะ เอาจริง มาดูกันเลยฮะ จะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราได้ด่านน้ำแข็งให้เราวิ่งหลบหลีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรา ต้องมาเล่นกดยังไงอ่ะ โอเค เล่นค่อนข้างยากนะฮะ ถ้าเล่นในมือ <laughs> ถ้าเล่นในเนี้ยยากมาก อี เดี๋ยวอะไรอ่ะ หลบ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  ตรงนี้มันจะยากมากนะ อุ้ยเชี่ย โดด อ๋อ โดดได้ด้วย เฮ้ย เราไปที่หนึ่งว่ะ เฮ้ย มีคนที่หนึ่งอยู่ เฮ้ย มันทำได้ด้วยเหรอ ยัดแค่ เอาละ ยังไง เรารู้ นี่ไง ที่สอง ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ <laughs> คนนี้อะไรอะ คนนี้ยืนนิ่งออกเกมไปแล้ว <laughs> ออกเกมแล้ว โอ้โห มีคนเข้ามาที่4นะฮะ เราอยู่ที่2นะครับ นะ นี่ก็รอคนเข้ามานะ โอ้โห แต่ละคน โอ้ย เหี้ยพุ่งเหมือนซูเปอร์แมนเลย แต่ละคน เย้มีการพุ่งอีโมจิใส่กันด้วย โอ้มาแล้ว มากันแล้ว มากันแล้ว ต้องผ่านให้ครบ 16 คนนะ ทั้งหมดมี 32 คน น่าจะใช่นะครับ นะ อันนี้กำลังรับชมคนอื่นเล่นกันอยู่นะครับ เราก็วิ่งชน <laughs> รอบสิ้นสุดแล้วนะครับ รอบถัดไปครับ เป็นเกมอะไรไปดูกันเลยนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ผู้เหลือรอด รอด่านถัดไปครับ ของ่ายๆเถอะ เพราะเล่นบนคอมมันยาก <laughs> มันควบคุมยากอ่ะ ขนาดควบคุมยากนะเนี่ย ได้ด่านนี้ครับโอ้โหยากกว่าเดิมยากกว่าเดิม ก็โอเคได้อยู่ครับเดี๋ยวเรา วิ่งไปเลยครับ เฮ้ย ปึ๊บหลบหลีก ซิกแซกได้ซิกแซกทางนี้ เยี่ยมเพื่อนไป เยี่ยม ไปฮะ ทันไหมทันไหมทันครับไปแล้วไปแล้ว หวังว่าเราคงไม่โดนลูกตุ้มนะ อุ้ยโดนขาครับ อะไรเนี่ยมันขึ้นยากอะตรงเนี้ยถ้าลงมาแล้วขึ้นไม่ได้แน่เลยอะ โอ้ต้องไปเริ่มใหม่ตรงนี้ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม โอ้โดนนิดเดียวเอง เราจะตกรอบใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่นะ ไม่นะ ตกรอบโอ้โห เล่นยากกว่าที่คิดนะครับเล่นยากมากนะฮะ แต่ก็สนุกนะมีสีสันดีเกมนี้นะครับ อย่าลืมมาโหลดเล่นกันนะเกมในมือถือด้วย ตามเมื่อกี้ก็จบแล้วนะครับก็ได้รับรางวัลประมาณนี้นะครับเข้ารอบ2นะฮะก็เกมมันก็จะมีประมาณนี้ฮะก็ถ้าเข้าไปเล่นก็กดเล่นได้มันมีปาร์ตี้ด้วยนี่ เนี่ยสร้างห้องกรอกชื่อห้องได้นะฮะตรงนี้ แล้วก็อันดับนะครับเกมมันก็จะมีประมาณนี้นะนอกจากนี้ก็น่าจะให้เติมแล้ว นะแล้วก็มีพวก Water Pass นะฮะ ก็ใครอยากเติมก็เติมไหมแต่ผมไม่เติมดีกว่า เกมแนวนี้นะเดี๋ยวขออีกตาแล้วกัน มันคาใจ ตอนนี้ก็ได้ด่านแล้วฮะมา จาก32คนนะคะจะไปอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ด่านนี้มันค่อนข้างยากกว่าเดิมนะฮะผมดูทรงแล้ว คือเล่นบนคอมมันต้องแหงนหน้าตลอด แล้วก็ อันนี้มันเร็วปะโหชนนิดเดียวกูล้มเลย ยา
เฮ้ย เชี่ย ยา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 
เฉย ไป อย่านะอย่า โดด โดดไป รอดเลยวะรอดวะ ไปที่สี่ คนนี้โอ้โหตกไปแล้วคนนี้ <laughs> ตรงกลางนี้ห้ามเหยียบ ไปแล้ว <laughs> ที่เดิมที่เดิม <laughs> ที่เดิมเลย โอ้โห คุณละสงสารโอ้ พวกกดอีโมจิร้องไห้เลยฮะ สุ่มด่านรอบต่อไปฮะจะได้อะไรครับไปดูกัน ด่านนี้อีกแล้วโอ้โหไม่ได้ด่านจบโลกูเลยนะเนี่ย ไป เพื่อนไปทางไหนเราไปทางนั้นฮะ ไป ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ข้างหน้าดิแม่ง ต้องเล่นแบบผู้เชี่ยวชาญพอสมควรครับ โอ้ นี่เหรอเชี่ยวชาญนี่ ปึ๊บกระโดดกลับ เฮ้ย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 อยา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 เฮ้ยได้เฉย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ที่สาม คนอื่นล่ะตรงนี้แม่งเป็นจุดที่ยากมากเลยครับบางคนก็ถือว่ามันไม่ยากนะบางคนอ่ะแต่สำหรับผมมันยาก โอ้โหรอบนี้เราได้ผ่านรอบถัดไปครับเป็นรอบที่3นะฮะผมไม่รู้มีกี่รอบแต่คนเหลือแค่8คนเท่านั้นนะ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคอมเมนต์ได้นะฮะ กดหยุดคลิปตรงนี้แล้วไปคอมเมนต์ข้างล่างครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะด่านนี้ไม่เคยเล่นนะครับมาดูกันครับ หวังว่าเราจะเข้าเส้นชัยนะครับไป โหแม่งเหวี่ยงแรงกว่าเดิมอีกค้อนหานี่แม่งทุบกูปิวแน่กูว่าแล้วไม่นะเชี่ย โอ้โหลูกนี้แรงลูกนี้แรงหลบ หลบ โอ้โหเต็มเต็มเลยสู้เป็นไงสู้ เพื่อนไปไหนวะอ๋อ อะไรอ่ะคนเดียวเองเหรอมีแค่3รอบอ่ะ เฮ้ย เชี่ย <laughs> เสียใจว่ะมีแค่คนเดียวเองที่ต้องเข้ารอบเนี้ย อะไรวะ เฮ้ยอย่างน้อยต้องมีสัก4คนดีอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเสียใจว่ะ เฮ้ยมีให้แจกลุ้นครับตอนนี้มีลุ้นวงล้อ สีทองไหมขอสีทองได้ปะ สีม่วงก็ได้ปะ โอ้โห โอ้โหสีเขียวก็ได้สีเขียวก็ได้ <laughs> น่ารักดี ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้สนุกกันไหมนะฮะถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ